สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เป็นวันที่ Sayrung ได้มีโอกาสกลับบ้านไวนะคะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินลาดพร้าวค่ะ ที่เห็นอยู่ในหน้าจอของ Sayrung ก็คือสะพาน เอ้ย เขาเรียกนะรางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ข้างบนแล้วก็ตอนนี้คือในพื้นที่สถานีลาดพร้าวอะค่ะ เขาทำทางเชื่อมอะค่ะเนี่ยค่ะสะพานลอยทางเชื่อมเนี่ยโครงเหล็กเนี่ยค่ะเขากำลังดำเนินการอยู่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เขามีปิดป้ายห้ามเข้าแล้วแต่ว่าบันไดเหมือนก็จะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม ตัวทำทางเชื่อมพวกสะพานลอยของเขาเนี่ยค่ะที่อยู่ใต้อาคารสถานีเนี่ยค่ะ ข้างบนมันเป็นรางถูกบ้านนี่เป็นราง แล้วนี่ก็พวกสะพานลอยจุดเชื่อมทางเชื่อมต่างๆ ที่จะข้ามไปสี่แยกฝั่งนู้น อันนี้มันเป็นสี่แยกรัชดาลาดพร้าวถูกไหมคะ ถ้าเราแพนมาด้านนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัวดีไซน์ของรางมา แล้วก็เห็นอาคารสถานีที่เขาเปิดไฟไว้ เพราะมันจะมีการทำงานที่อาคารสถานี แล้วก็มีทำเนี่ยค่ะทางเชื่อม ตรงนี้ก็มีจุดที่ทำทางเชื่อมที่เป็นพวกสะพานลอยอีกหลายจุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม Sayrung ไม่ได้มีโอกาสกลับมาไวไงก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู นะคะ วันนี้มีโอกาสกลับมาไวก็เลยอัปเดตข้อมูลให้หน่อยว่าวันนี้ในส่วนของ สะพานลอยทางเชื่อมเนี่ยเขาใช้โครงสร้างเหล็กหมดเลยนะคะ เนี่ยเขาทำเสร็จไปค่อนข้างได้เยอะแล้วอะค่ะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ